มื้อนี้จ้ะทุกคน มื้อนี้ยายบลทำปลาร้าบองผัดสุกนะคะ อันนี้เพิ่งจะปรุงเสร็จนะคะ อันนี้เพิ่งจะปรุงเสร็จทุกคน เห็นไหม น่าทานไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย เนื้อปลาร้าของเราละเอียดนะคะ ละเอียดเด้อทุกคน เพราะว่าหยัง หนึ่ง ก็คือปลาร้าที่เราเอามาทำเนี่ย มันเป็นปลาร้าที่เป็นปลาใหญ่นะคะ เป็นปลานิล ปลาอีสบ ปลานวลจันทร์ เป็นปลาใหญ่นะคะ เป็นปลาทะเล โอ้ย เป็นปลาจากเขื่อนนะคะ ทั้งเขื่อนลำปาว เขื่อน มันจะเป็นโรงงานผลิตปลาร้าโดยตรงนะคะ เป็นปลาร้าโต เป็นปลาร้าบดเนาะ เนี่ยเราสั่งมาเป็นปิ๊บๆเลยเด้ทุกคน บ่ได้เฮ็ด บ่ได้ฟักเอง บ่ได้บดเอง เฮ็ดเองเด้อ เฮ็ดบ่ไหวดอกค่ะ เฮ็ดแต่ละเทื่อแต่ละ 20 กว่าโล นี่เห็นบ่ นี่เราปรุงเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เราปรุงก็จะมีหนึ่งหลักๆเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นนี่ น้ำมะขามเปียก เห็นบ่ อยู่บนต้มมะขาม น้ำมะขาม คือเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย บ่ให้มันเค็มมากนะคะ น้ำมะขาม มะขามนี่คือเราต้มเด้ เราก็จะต้มนะคะ ทุกคน เราก็จะเอามาผสมกัน เนื้อแบบข้นมากนะคะ เนี่ย แบบนี้ก็น้ำมะขาม พริกป่นนะคะ ชูรส น้ำตาล ที่เราปรุงด้วยนี่ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะคะ สำหรับเครื่องเทศก็จะเป็นข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียมนะคะ เราก็จะปอกแกะหั่นเรียบร้อย คั่วได้ทุกคน คั่วให้สุกแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะ แล้วเราจึงมาปรุงใส่กันกับปลาร้าบดของเรานะคะ ทุกคน อันนี้คือขั้นตอนในการปรุงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนในการปรุงเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะเป็นการผัดนะคะ ผัดนี่ซึ่งเราจะใส่ไฟอ่อนๆนะคะ ทุกคน ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ราดน้ำมันพืชนิดนึงที่กระทะนะคะ เพื่อจะไม่ให้มันติดกระทะ แต่ไฟเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทุกคน ใส่ความอดทนเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ ในการคั่ว ในการผัด ถามว่ากลิ่นมันแรงไหม กลิ่นบ่แฮงนะคะเด้อ เพราะว่าเครื่องเทศเราถึงนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเราถึง มันบดเนาะ เราบดแล้วเราก็มาผสมกัน มันก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นบ่แฮง กลิ่นก็จะแบบไม่น่าเกลียดนะแม่ทุกคน นั่นแหละ เอา บัดนี้ยายบลก็จะทำการผัดได้บัดนี้ เราก็จะใช้กระทะใบบัวตัวใหญ่นี้เลยนะคะ ทุกคน กระทะใบบัวตัวใหญ่เอาไปผัด เอาเดี๋ยวจั่งว่ากันบัดนี้ทุกคนเอ๋ย ขั้นตอนเสร็จสรรพเราก็จะแพ็คออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ อยากได้สนใจสั่งจองติดต่อสอบถามได้เด้อ ทุกคนยายบล กลับมาจากตลาดแล้วก็ได้ไปประชุมเนาะ ก็เลยอันเนี้ยก็คือลูกทำไว้ ยายบลแพ็คไว้แล้วให้เขามาเก็บแบบเรียบเรียงเข้าตู้เข้าหยังไว้ให้ทุกคน อันนี้เป็นแพ็คเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับจะส่งไปเมืองนอกก็จะซีลแบบนี้นะคะหลายๆชั้นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อ อ่ะอันนี้สำหรับน้ำพริก ปลาร้าบองผัดสุกนะคะวันนี้ได้ ทั้งหมด25แพ็คนะคะ25แพ็คอันนี้เราก็จะแบ่งเป็น กระปุกแบบนี้ด้วยนะคะกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ เอาไว้ถ้าให้คนอยู่กับบ้านนะอันนี้เราไม่ส่งนะคะอันเนี้ยแต่ว่าก็จะมีแถมบ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับคนใดที่สั่งปลาทูมา แต่บ่ได้สั่งอันนี้แต่อยากชิมอันนี้ลองเบิ่งกับเราก็อาจจะมีส่งแถมให้บ้างอะไรประมาณนั้นเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าบองผัดสุกของเรานะคะทุกคน25แพ็ค เดี๋ยวจังเฮ็ดอีกนะคะจังค่อยเฮ็ดอีกมันโอเคอ่ะก็คือมันไม่ไหวเราทำเยอะมากก็ไม่ไหวนะคะทุกคน อ่ะ เก็บใส่ตู้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกสาวยายบลแกะอันนั้นให้ อันนี้เป็นปลาทู เขาหักหัวเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้แกะเอาแต่เนื้อนะคะทุกคน ไอ้แกะเอาแต่เนื้อเลยนะล้วนๆเลย มื้ออื่นจะทำการ ไปมาเร็วดิ เมซานกับมาแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วเราก็จะแกะเอาแต่แบบ เนื้อจังสี่นะคะทุกคนเอาแต่เนื้อมัน
แบบนี้นะคะ ก้างแล้วก็ออกนะ
ก้างเอาออกหมดอันนี้คือก้างนะคะอันนี้คือก้างหัวแล้วก็เอาออกหมด
เวระวังโดนตีนแม่ค้านะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ คลุก เข้ากันกับพวกพริกป่นอะไรพวกนี้แล้วก็นี่ทำการผัดโอ้หลายอย่างมันก็เครื่องปรุงมันก็เยอะแยะมากมายหลายอย่างอยู่เนาะ เอาเป็นว่าเอ้าเดี๋ยวยายบลไปหากิน ข้าวแลงก่อนมานี่เมื่อยละ
คือประทายเห็ดพอเห็น
โอ้เห็ดพอหน่อยๆนึงเดี๋ยวแกง สดน้ำโอ้มื้ออื่นพอดอกมื้ออื่น
แกงมื้อน่ะ
เพราะว่า
จากว่าตึงแกงไปเก็บเห็ดผึ่งมาปน
เย็นนี้จะกินไอ้นั่นก่อน
สลัด
เย็นนี้จะกินสลัดเดี๋ยวจะไปกินสลัดแล้วก็จะกินอันสลัดแล้วก็สิอาบน้ำพักผ่อนมาไว้เมื่อยลบหน้าลบหลังมานี่
แล้วแกงมื้ออื่นถ้าไปเอามาให้แล้วโดด
เอเล่เลย ไอ้น้ำบ่ทันก็บ่ไปบ่ทันได้ไปโกยออกว่าน้ำหงอันหลุมบักทั่วปะ เห็นแห้งไปบุ่นมันซอยไปเบิ่งเห็นแต่น้ำก็เจาะอยู่ ย่านมันเน่าปลูกบักทั่วมื้ออื่นมันก็เกิดแล้วกันมันนั่น เอาสำนักก่อนทุกคนเนี่ยยายบลไปหากินข้าวก่อนเด้อกินสลัดก่อน